มื้อนี้ก็เป็นวันบรรยากาศวันเสาร์ ถือว่าเป็นอีกการจัดบูธของบริษัท และสวัสดีทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไซก็อยู่แถว น่าจะประมาณเขตบ้านเพียวัดเนาะ มื้อนี้บ่าวแมนไซสิพาทุกคนมาชมเวียงจันทน์ในอีกมุมเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนนั่งขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมในเขตนี้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันเสาร์ทุกคน อากาศดีหลายมื้อนี้ ถือว่าฝนกำลังเซาตก แล้วก็สิเงียบๆแหน่น้อยหนึ่งเนาะสำหรับวันเสาร์มื้อนี้ ทางนั้นก็สิเป็นทางศูนย์การค้าเวียงจันทน์ไลฟ์เนาะ หรือว่าทางนั้นก็สิเป็นเขตศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์พากสันเนาะทุกคน ที่เราเลี้ยวไปประมาณสองร้อยกว่าเมตรนี่เนาะทุกคน ทางนั้นเนาะ และทางด้านนี้ก็สิเป็นโบสถ์ทุกคน เป็นโบสถ์คริสเตียนเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะ บรรยากาศของเวียงจันทน์ในยามวันเสาร์เนาะ ในเขตใจกลาง ถ้าจะเว้าก็แถวเขตเศรษฐกิจแหละเนาะ แถวนี้เนาะ แถวเขตบ้านเพียวัด เชื่อมต่อกับแคมป์ของเขตหนองจันหรือว่าเขตแคมป์ของท่าวัดจันทน์เนาะ เนาะทุกคน ทางหน้าของเราก็สิเป็นโรงหมอมโหสถเนาะ ตึกโรงหมอมโหสถ ซึ่งว่าเป็นตึกใหม่ที่ว่าถึงสูงๆหั้นเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมในเขตนี้เนาะ หลายๆซอยในเขตนี้ทุกคน ซอยนี้ก็สิเงียบเนาะทุกคน เป็นซอยโบสถ์คริสเตียนทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังปรับปรุงเนาะในเขตนี้ เขาเจ้ากำลังปรับปรุงทุกคน ทางหน้าของเราก็สิเป็นตึกอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ข้างกับศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์หั้นเนาะ ทางหน้าของเราก็สิเป็นโรงเรียนเพียวัดทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมเวียงจันทน์ในเขตนี้เนาะ เขตนี้ก็เป็นเขตบ้านใกล้ๆแคมป์ของนี่แหละทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะก็สิเงียบๆแบบนี้ ในเขตนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นสำนักงานองค์การต่างๆทุกคน เฮาออกไปซื่อๆหั้นก็สิออกไปเส้นแคมของเนาะ เดี๋ยวบ่าวแมนไชสิพาทุกคนขี่รถขึ้นไปทางเส้นขึ้นเนาะ ขึ้นไปสู่ทางเขตวัดศรีเมืองแล้วก็ขี่ลงมาคืนเนาะทุกคน ในเขตนี้ก็สิเป็นทางขึ้นสู่วัดศรีเมืองเนาะ ทางหน้าเฮาก็สิเป็นทางหน้านี่เฮาก็สิเป็นหอหลักเมืองเนาะทุกคน เป็นหอหลักเมือง บ่อนนี้เขาเจ้าก็สิขายเครื่องบูชาเนาะ เครื่องบูชาสำหรับผู้ใดที่อยากเข้าไปไหว้ในวัดศรีเมืองเนาะทุกคน ทางหน้าของเฮาก็สิเป็นวัดศรีเมือง ซึ่งว่าเป็นวัดดังที่สุดแหละเนาะในเวียงจันทน์ ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาแต่ดนนานเนาะทุกคน สำหรับวัดศรีเมือง เดี๋ยวสิพาทุกคนขี่รถรถรีเทิร์นอยู่บ่อนนี้เนาะ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะเนาะ เฮาสิพาทุกคนขี่รถรีเทิร์นอยู่บ่อนนี้ทุกคน แล้วก็ลงไปเลาะหลายๆซอยเนาะในเวียงจันทน์ ในบรรยากาศวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวทุกคนพาทุกคนเบิ่งตึกแห่งนี้เนาะ ตึกนี้ถือว่าเป็นตึกที่ว่าคลาสสิกหลายทุกคน น่าจะบ่ได้นำใช้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งดีๆเนาะ ตึกเป็นตึกทรงฝรั่งแบบเป็นตึกเก่าเนาะ ตึกเพิ่นทางนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะเนาะ ที่มีรูปปั้นของเจ้าศรีสว่างวงศ์ เป็นกษัตริย์เนาะในอดีตของ laos เดี๋ยวพาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะหลายๆซอยเนาะในเขตบ้านศรีเมืองเนาะ ในเขตนี้ค่ะ บ้านศรีเมืองแล้วก็เชื่อมต่อกับหลายๆบ้าน เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะ นี่ก็อยู่ในเขตบ้านสีเมืองทุกคน นี่เราก็เลี้ยวขึ้นมา เส้นนี้ก็สิออกสู่ เส้น ถนนคูเวียงเนาะถ้าออกไปซื่อๆออกไปสู่ถนนคูเวียง ทางด้านหน้าของพักสัน เดี๋ยวเรามาเข้าห้อมซอยนี้เนาะว่าห้อมซอยนี้มีหยังให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ ในเขตบ้านสีเมือง บ่ได้พาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชม ในเขตห้อมซอย ด้นเติบแล้วเนาะเดี๋ยวพาทุกคนเบิ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศในเขตบ้านสีเมืองบรรยากาศของวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกคน บ่เคยเข้ามาจักเทื่อทุกคนในซอยนี้เนาะ ไปหลายๆบ่อนอยู่เนาะอยู่ในเวียงจันทน์แต่ว่าก็บ่ได้ไปเบิดทุกซอยทุกคน เนาะเราออกมาซอยนี้ก็สิออกมาสู่ ทางหน้าของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศเนาะในเขตนี้ วันเสาร์เป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันบรรยากาศวันเสาร์ ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่า คนจะออกมาเลาะ หลิ้นหลายที่สุดเนาะ สำหรับบรรยากาศของวันเสาร์ทุกคน ทางหน้าของเราก็สิเป็นห้างพากสันเนาะ นี่ก็เป็นการจราจรในเวลาสามโมงเนาะ ตอนนี้เวลาสามโมงเย็นทุกคน ทางหน้าก็มีการจัดบูธของบริษัทรถฟอร์ดเนาะ เขาเจ้าเอารถฟอร์ดมาวางแสดงขายทุกคน ในเขตนี้เป็นเขตเศรษฐกิจอยู่เนาะ แต่ว่าเส้นทางค่อนข้างว่าอยากแคบเนาะทุกคน เส้นทางนี้ถ้าจะเว้าแล้วก็มีแต่สามเลนเนาะ สำหรับเส้นทางนี้ ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนที่ว่างามเนาะ เพราะว่ามีต้นไม้เป็นร่มเนาะทุกคน แต่ว่าเสียดายแต่ถนนค่อนข้างแคบเนาะในเขตนี้ นี่ก็สิเป็นถนนคูเวียงทุกคน ถนนนี้ก็สามารถขี่รถเนาะ ลองขึ้นลองลงได้ ทางหน้าเราก็สิเป็นเขตโครงการในการโครงการใหม่เนาะ ที่จะมีการก่อสร้างถนนนี่ก็เป็นถนนคูเวียง ถือว่าบ่อนนี้ถนนเกลี้ยงเรียบดีเนาะบ่อนนี้ แล้วก็มีร่มทางหน้าของเราก็สิเป็นวงเวียนทุกคน ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเราก็สิออกเข้าไปสู่ถนนดงปะลานเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปสู่ถนนดงปะลานทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศวันเสาร์ทุกคนอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ กล้องเฮาก็สิมั่วๆแหน่น้อยหนึ่งทุกคน <laughs> ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ช่วงนี้เฮาก็กำลังสิปรับปรุงเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นถนนดงปะลานทุกคน สำหรับบรรยากาศวันเสาร์เนาะมื้อนี้ก็สิให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศของเวียงจันทน์ในมื้อวันเสาร์อยู่ประมาณนี้ทุกคน ถ้าผู้ใดมักอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือจะกดปุ่ม Super Thanks เนาะและกดจำนวนเงินที่ท่านต้องการอยากโอนให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจสุกอยู่ในการเป็นค่าเดินทางบ่หรือว่าการสนับสนุนเนาะในการเฮ็ดคลิปของเฮาและสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็มาฮอดที่เขตโพนสีนวลแล้วเนาะก็สิลาทุกคนอยู่ประมาณนี้ทุกคน และสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดีบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคน